พี่ก็ได้พี่กับพ่อพี่เอ้า โอ้ยโอ้ยเขาเลยสิตดใส่หึกาแฟ อุ้ย อีหล่าอย่าหยุมผมพี่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไอเด็กน้อยเด็กน้อยเอ๋ยมาอาบน้ำสิคะหุ่นไปอยู่น้ำพีล่ะค่ะ ไปอยู่น้ำพีแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ป้าบ่ได้ห่วงแม่เลยค่ะ <laughs> หนูจะอยู่น้ำพีติล่ะ อึ๊บเออ อึ๊บ โอ้ยน้อมองดีๆมีบ่ขึ้นเนาะไปขึ้นมองธนู เอาปีปีไปสินั่งกับน้องตินั่น ฮะ พญายเตรียมตัวเบิ่งลูกสาวตัวนั่งเอาน้อง <laughs> เออ หูจักสินั่งเอาน้องอีกอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ มีการสินั่งเอาน้องเออนั่งลงดีๆลูกนั่งลง เออนั่งดีๆเอตำตา กาแฟกาแฟอยากไปด้วยเหรอ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่ๆด้วยจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมดได้นั่นมดได้นั่น ออกมาออกมามด ยังไม่ตายกำลังคิดพ่อว่าลูกหาย ลูกมาเล่นน้ำพีไม่ได้สนใจแม่ แม่ข้าตะถูเมามันอยู่ นี่นี่ นี่ หูแผนที่ประเทศไทยในขาพี่ปีแม่ กาแฟรัดไว้เด้อกาแฟรัดไว้เด้อเด็กน้อยสิเขาคอกได้ เออกาแฟรัดไว้ รัดไว้รัดไว้เด็กน้อยสิเขาคอก เออ สิไปใส่ถามเบิ้ง ถามใบเข่าเบิ้งแล้วสิไปใส่ เข่าสิไปใส่ <laughs> ไม่ได้สนใจแม่เลยนะคะ มาเล่นน้ำพีเซ้ยนี่แม่ โอ้ อาบเร็วๆอาบเร็วๆพี่นโมมารอแล้ว พี่ก็ได้พี่กับพ่อพี่เอ้า โอ้ยโอ้ยเขาเลยสิตดใส่หึกาแฟ เขาเลยสิตดใส่ เขาสิเหยียบหางได้นั่นพี่ปีสิเหยียบหางได้กาแฟ พี่ปีอย่าก้าวขามาเด้อเหยียบหางกาแฟได้ หืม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  หืม นี่ <laughs> เออให้บายแน่เออ ให้บายแน่เออ พี่กาแฟไปเที่ยวน้ำกันบ่เออ พี่กาแฟไปเที่ยวกับหนูไหม พี่กาแฟไปเที่ยวกับหนูไหม หืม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  หืม เจอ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  กอดกอดกอดข้อไปน้ำกันเลย ไปไต่ไปหากอไผ่แม่ก็ได้อยากกินกอไผ่ อุ้ย อีหล่าอย่าหยุมผมพี่ เขา อย่าหยุมผมเขาติล่ะ ข้าวเดี๋ยวตะเว้นจะตกดิน ไอ้ล่ะบ่ไปอาบน้ำติลูก หืม อืดหยุด ไปอาบน้ำไปลูกไปพุ่นแม่อาบแล้วล่ะไปไป สิตามพี่กาแฟไปใส่
หากินตะนอใหม่ได้บ่
ว่าได้สนใจว่าได้สนใจแม่เลย เอ้ย
อาบน้ำเด้อ
ว่าได้สนใจแม่เลยนี่เล่นน้ำพี่กาแฟเสยเลยนี่ พุ่น ไอ้ล่ะก็นั่งลงว่ะ เขานั่งลง โอ้พี่ปีนั่ง เขานั่งลง
อยากกินตะนอ
เขานั่งลงเขา
มาพี่อาบน้ำเด้อเด้อ
คุณแม่พ่อเอิ้นไปอาบน้ำแม่
ว่าตัวหักลำ หากินตะนอใหม่ ไปพวกกินเลย มามา มามามาไป ไป
มึงอยากหยอกเขาอยากหยอกเขาอยากหยอกเขา
มา
น้อยๆนี่บ่อาบหรอวะน้ำ
มาอาบน้ำเร็วๆไปเที่ยวพี่กาแฟอยู่ฮะ
น้อยๆนี่บ่อาบดอกน้ำนี่ พี่กาแฟพาน้องไปอาบน้ำก่อนไปลูกไป
พาย่างนี่
กาแฟ กาแฟพาน้องไปอาบน้ำก่อน ไปพุ่นลูกไปไปหาพ่อเด้อ ไปหาพ่ออาบน้ำ ไปไปไป ไป ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำไป ไป อืด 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 โตคือปวงแท้ก็หนีน้ำตัวเนาะ คนย่านน้ำ กาแฟว่าเปียกตีเปียกตีว่าสัน
มาเอาตัวนี้ละอาบมาอยากอาบน้ำ
เด็กน้อยบ่อยากอาบน้ำพี่นโมถ่าโดนแล้ว โอ้ยกะข้าหลินน้ำพี่กาแฟเนาะ เออน่ะแม่เรียกแล้วนั่นไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วพุด เออ พากันเด้อพี่นโมเอ้ยเด็กหน่อย กำลังรอไปอาบน้ำได้
อันนั้นเด้อกินน้ำเขา
เออ
อ่างเป็นนังใส่ยาง
เอาเร็วเอาเร็วถึงน้ำแล้วหาวแล้ว
เฮ้ย ไปมา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเล่นนังใส่ยางหน่อยลูกอย่าลืมปิดน้ำเลย
อืม
มา เฮ้ยอย่าไปเล่นสายยาง
<laughs>
ออกมา ไปเขา
โอ้ยกลัวสิได้แต่ละมือพี่น้องเอ
ข้านังสายยางหน่อย
้ย อุ้ยเนาะ
ออกมา พาไปเที่ยวหน่อยไหม
สุดยอดสุดยอด
เอ๊ะไม่อยากไปเที่ยวสิเด็ดแต่สายยาง
ไปเที่ยวก่อนลูกไปเที่ยวก่อนเฮ้ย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 
ปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อนสายยางไป
หืมหืมเอาละมือนี่คล้องได้บ่เนาะคล้องสร้างป่า ในที่สุดก็จับได้แล้วคล้องได้แล้วช้างป่า นั่นเล่นสายยางอีกวางสายยางเลย
ออก
แน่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 
ดึงสายยางเอาไว้สองไป อ่ะ
ไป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 
ไป
ไปเดี๋ยวจะดึงออกดอกไป
ไป
ไปเลยพี่น้ำโมถ่ายอยู่พุ่น
เอา เดี๋ยวขึ้นก่อนมานี่
เนี่ย
เขาเนี้ยไปพุ่นพี่โม่อยู่พุ่น
ก็ได้
ดู
วันนี้เดินกับพี่นโม ไปรถพ่วงออกก่อน
ยอดอันนี้ก็กิน ที่หักลงมา
โอ้หยอดตัวนี้มันขึ้นลงจังสิ
เอาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ดีตาซะเนาะดีตาซะเนาะอ้ว อ้ว <laughs> อุ้ยกาแฟออกนานแล้ว ไป
กาแฟ
ออกนอกบ้านแล้ว มา เดี๋ยวพี่นโมก็ตามมา
อาบน้ำนี่หาเล่นแต่ดินเลย
เฮ้ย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  กระตุกกระตักกระตุกกระตักโอ้ยอดบักยมนี่ ให้ซิมแน่เอา ให้กินตา เออบ่ต้องให้ต้นมันขึ้นสูงได้ นะโมเอ้ยเขากินหมดแล้วจังไว้มาเล่ม เออให้เจ้าบ้านเขากินก่อนถูกต้องแล้ว
ป้ากินเนาะ
เจ้าบ้านพากิน เฮ้ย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 
สวัสดีครับ
มาเซ็นพี่มาเซ็นพี่
ไปพุ่นแล้ว รถหลายวันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากกินน้ำแม่อีกขอแม่ตี พังวับพังวับพังวับ เออย่างมาตั้งข่างกันตัวจะไปปาดหน้าเขา นั่นนั่น
สวนทางพอดี
นั่น บอกว่าท่านพ่อตัวใดเลยปาดตายปาดขวาล่ะ
เจ๊ขาจุง ขาจุงเจ๊ขาจุง
ไปโอ้ถอยหลังอีกแล้วแม่
หมู่บ้านพ่อเที่ยวเนาะ หมู่บ้านพ่อเที่ยวไม่เที่ยวเขาใต้ได้เลยอ่ะ
ไปกับเด็กอ้วนนะคะวันนี้ไปกับเด็กอ้วน
เล่นไปเนาะ
เฮ้ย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  ต่อไปอันเดถอยหลังแล้วค่ะเดินหน้าไปแล้วเด็กน้อยแซงอย่างเดียวเลย พูดอ่ะ เฮ้ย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 
โม่บ่ยอมน้องแล้ว
เออเออน้ำโมก็อยากออกก่อนเอ้า
เอา
เออ
เยี่ยมกัน
เอ้าไปยังคือลงป่าไปผุนบัดนี้ เอ้า เข้าป่าแล้ว
มามามาไปงานที่
เออเออนั่น
ตั้งบ่มีรถ
เฮ้ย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  แม่เล่นยางมาตั้นแล้วแม่เล่นเหนื่อยแล้วแม่เล่น ว่าเอาสกูตเตอร์มา
เอาไปหรอกงานเลย รับง่ายดี
ตัวมันสิเมื่อยแล้วบ่หูเมียตื่น โอ้ยดังนี่ เออยามเช้าสิตื่นบ่ขึ้นเนี่ยมัน ปวดขาย่างหลาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า